ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
จ้า
อาจารย์
ค่
จ้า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 
สงัดนะครับผมส
ะ
จ้าสวัสดีจ้าน้องนิว
วัสดีครับ ครับครับผมวันนี้ก็เดินทางมาที่ตำหนักของอาจารย์สงัดนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศร้อนแต่เช้าเลยเนาะวันนี้
อันนี้ร้อนมากลูก
ครับครับผม
ร้อนเช้ามาป่านนี้แล้วยังไม่มีลมเลยมันมีแต่แดดอย่างเดียว
<chuckles> ครับครับผมก็เสียดายมากเลยเนาะอาจารย์เลขอาจารย์อีก
อืม อืม
วิดแต้มหนึ่งจะได้สามตัวโต๊ด
จ้ะนั่นแหละ
ครับอาจารย์ให้มาตัวไหนนะครับอาจารย์
จำได้ว่าน่าจะเป็น482นะ
4 482ถ้าเป็น582จะได้สามตัวโต๊ด
ถูกต้องลูกนั่นแหละ
โอ้ยหวิดไปแต้มหนึ่งจริงๆเนาะ
อืม
สี่เป็นห้านี่จะได้สามตัวโต๊ดเลยแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ให้482กับ85ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องกับ85ลูก
โอ้โหเนาะเสียดายเนาะถ้าเอาสองไปใส่กับ85นี่ก็จะได้แบบสามตัว
นั่นแหละ
สามตัวโต๊ดอีกนะครับแต่ว่าก็คืออันเลขตัวนี้นี่ก็คืออาจารย์ได้มาจากคนที่อยู่โคราชถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้อง
เขาได้สามตัวใช่ไหมอาจารย์
ได้3ตัวก็ได้นิดเดียวลูก คุณบุรีรัมย์ก็ได้เยอะหน่อยลูกนั่นแหละ
อ๋อเขาถูกตัวไหนครับอาจารย์
โอ้อะไรนะ8 852นี่แหละ
อ๋อครับครับผม
นั่นแหละครับเนี่ย
อ๋อก็คืออันเลข
ได้
สี่ 482นี่ก็คือได้มาจากคนที่ถูก852ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องลูกนั่นแหละ
อ๋อครับครับผมที่ว่าได้เลขจากเขียนใส่ฝ่ามือใช่ไหมอาจารย์
จ้ะ อันนั้นเป็นปู่นาคราชเขาลงมาเขียนให้ลูกเวลานั้นเขาจะลงมาเขาเขียนให้เวลาเขามาขออะไรประมาณนี้นะลูก
อืม ครับ
แล้วเขาบูชาปู่นาคราชนะที่บ้านเขา
ครับ
แล้วเขามาขออธิษฐานขอแล้วปู่ก็ลงมาเขียนให้ลูก
ครับ
งวดก่อนเขาเขียนให้เขาอะไร2ตัวนะ24อะไรประมาณนั้นมัน
ค่ะ
ครับ
ก็ถูก
ครับ
แต่งวดนี้ก็เขียนให้เขาอะไร482มันก็เฉียดไปตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ แต่ว่าก็คือเขาไปซื้อขึ้นลงเอาแล้วก็ถูกอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
จ้ะเขาซื้อขึ้นลงที่สามหางซื้อขึ้นลงกลับเอาลงประมาณนั้น
อ๋อครับครับผม482 582ก็เลยถูกสามตัวอย่างงี้
จ้ะเขาก็ไม่ค่อยรักเขารักอะไรนะ85เขียนหรือซื้อน้อย
อืมก็เลยได้เอ็นสามตัวแต่ว่าได้น้อยใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะได้น้อยไม่พอได้ทุนเลย
อืมครับครับผม
อืม ค่ะ
เขาเล่นหนัก
อืม ครับครับเห็นอาจารย์บอกว่าอันลูกศิษย์ท่านนี้นี่ก็คือถูกมา5-6งวดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ลูกศิษย์ที่บุรีรัมย์นะ
อ๋อคนละคนใช่ไหมครับอาจารย์
มีคนคนละคนที่บุรีรัมย์นั่นแต่ตั้งแต่รู้จักเรา6 งวดยังไม่เคยพลาดเลยทุกงวดเลย
อื ม
เก่งมากเลยคนนี้
ครับ
ไม่รู้เขาได้ตัวอย่างเลขยังไงหรอกเขาเก่งมาก
ครับเขาได้เลขมาจากไหนครับอาจารย์
เขาไปขอปู่เขาเป็นปู่พญานาคเขาบ้านเพื่ออาจารย์มาหาอาจารย์จังให้ไปไหว้ขอเอาเองนะ
ครับ
ตอนมาที่งวดแต่เราบอกว่าจะไหว้อะไรไข่ฟองเดียวอยากได้ใหญ่ก็ไหว้ใหญ่เหลือก็ถูก3ตัวตรงประมาณนั้นถูก3ตัวตรงถูก3ตัวโต๊ด
อ๋อ
เขาเป็นคนบูชาพญานาค
ครับ
เมื่อกี้เขาเอาองค์ใหม่มาเปิดเมื่อก่อนเขาเอาองค์เล็กเท่านี้มันก็เอาองค์ใหญ่หน่อยหน้าตักใหญ่ 9 นิ้วมาเปิด
ครับ อ๋อ
มันเลยก็ได้3ตัว
ก็คือเขาเอาองค์ปู่มาเปิดกับอาจารย์แล้วก็ไปขอเองเลยใช่ไหมครับอาจารย์
จ้านั่นแหละ
เออครับก็เห็นมีหลายคนเหมือนกันนะคนที่แบบเอาองค์ปู่มาเปิดกับอาจารย์แล้วก็ไปขอแล้วก็ถูกเองเลยอย่าง
ค่ะ
ถูกต้องนั่นแหละ
งี้ ลูกศิษย์ลูกหาที่แบบอยู่ต่างจังหวัดอย่างงี้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้าจ้า
อืม
เขาก็บอกแนะนำวิธีว่าปู่เขาอยากได้แบบนี้ไปไหว้อย่างนี้นะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะเขาก็ไปทำตามเขาขออาจจะฝันหรืออาจจะนิมิตของเขาประมาณนั้นลูก
ครับ ครับผม
แล้วก็มันอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคนเราทุกคน
ครับ ครับผม ก็คือบางทีแบบเขาไปซื้อขึ้นลงนี่ก็อาจจะถูกก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องนะบางคนก็ขึ้นลงก็ดักหน้าดักหลังลูกมันก็ได้ของเขา
อืม ครับ ครับ แล้วทีนี้คนที่อยู่โคราชที่ได้852เนี่ยงวดนี้ลูกศิษย์ท่านนั้นเนี่ยจะเดินมาขอที่นี่เดินทางมาขอที่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องลูกนั่นแหละ
อ๋อ
เห็นนัดกันมานั้นบอกว่าประมาณวันที่14เด้อนะประมาณนั้น
ครับ
เขาจะมาขอประมาณวันที่14
ครับ
ให้เขาเอาพวงมาลัยมาพวงเดียวไม่ต้องเอาอะไรมาแล้วพวงมาลัยพวงเดียวก็พอแล้วเห็นปู่เขาบอกอย่างนั้นนะลูกใน
ครับ
อะไรนะความรู้สึกนะ ปู่เขาสื่อมาอย่างนั้น
ครับ
ว่าไม่ต้องเอาอะไรมาขอแล้วพวงมาลัยดาวเรืองพวงเดียวก็ขอได้แล้วเขาบอกว่าเขาจะให้อยู่ประมาณนั้น
ครับ อ๋อ
ลักษณะนั้นลูก
ครับครับผมก็คือตั้งใจจะเดินทางมาจากโคราชเพื่อที่จะมาขอองค์ปู่ที่นี่
ถูกต้องลูก
แต่ที่ผ่านมาที่ FC ท่านนั้นถูกนี่ก็คือถูกกับองค์ปู่ที่อยู่ที่บ้าน
คือเขามาขอที่นี่แหละ
อืม
ที่นี่เขียนให้จะเป็นองค์ของเขาที่บ้านคือมาตรงนี้มาประทับแล้วก็บอกเขียนให้เขาอย่างนี้นะ
ครับผม
อาจารย์จะสื่อจากองค์ที่บ้านของเขา
ครับ อืมแต่ว่างวดนี้ ได้มาเขียนให้หรือยังครับอาจารย์ งวดนี้องค์ปู่ที่บ้านของลูกศิษย์ได้มาเขียนให้หรือยังครับ
ย่างลูกเจ้าของเขายังไม่มาขอไงลูก
อ๋อตั้งใจจะมาขอวันที่14
ถูกต้องลูกเดี๋ยวเวลาเจ้าของเข้ามาถึงจะสื่อกันได้สัมผัสกันได้แล้วก็เชิญเขามาประมาณนั้นลูก
ครับ
ลักษณะนั้น
ครับผม แต่ว่าเห็นอาจารย์บอกว่าได้เลขนิมิตแล้วฝันมาแล้ว3คืนใช่ไหมครับอาจารย์
ฝันมาแล้ว3 คืนแต่มันจะให้ก็ไม่ให้จะให้ก็ไม่ให้คือมันฝันแล้วมันจำไม่ได้ลูก วันก่อนก็หันฝันเห็นเลข8ตัวเดียวเขียนให้8ตัวใหญ่ตัวเดียวนั่นเลย
ครับ
มันก็จำไม่ได้ไม่มีตัวประกอบ
อืม
อ๋อ
แล้วแค่นั้นเลยลูกแล้วก็ตื่นแล้วก็ลืม
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ลืมมาจำได้แค่8แต่เขาไม่ได้ให้เลขเพิ่ม
อื
อืมแค่เขามาบอกอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
มครับเป็น
เขามาเขียนใส่กระดาษให้เราอย่างนี้เหมือนกับผ้าขาวเขาก็เขียนให้ลูกเหมือนกระดาษสมุดเรานี่แหละแบบนี้แหละเขาเขียนให้แต่เป็น
อืม
ค่ะ
เลขตัวใหญ่อย่างนี้เลยเขาไม่ได้เขียนเป็นแบบตัวเล็ก
ครับ เห็นเป็น 8ตัวเดียว
อืม
คืนที่2ฝันก็อันนั้นไม่เห็นอะไรนะจะให้แต่ก็ไม่เห็นเลขอะไรสักตัวเลยนะ
ครับ
มันจะมา คืนที่3เมื่อคืนแหละฝันได้อยู่ ก็ประมาณตี 3แล้วมั้งตื่นมาก็มาได้จุดไว้ก็เลยลืมจำลาง
ครับ ครับ
ค่ะ
ๆจำไม่ผิดก็คือประมาณ72แหละประมาณนั้น
อ๋อ
ถ้าไม่ 72 ก็52
อืม
72
นี่แหละประมาณนั้น
หรืออาจจะเป็น872หรือเปล่า
นั่นแหละประมาณนั้น
เนาะ เป็นไปได้นะคะ
เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
จ้ะ ความฝันต่อกันสามคืนติดนะ
อืม ฝัน 3คืนติด
ค่ะ
แต่คืนที่2 แล้วเขาไม่ให้เห็นตัวเลขสักตัวเลย
อืม ครับ
อืม
คืนแรกให้เห็น8ตัวเดียวนั่นแหละ
ครับ
คืนที่สองก็ไม่เห็นตัวเลขอะไรเห็นแค่กระดาษเปล่าแล้วก็คืนที่สามคิดว่าประมาณน่าจะจำไม่ผิดคือ72นี่แหละอาจารย์มั่นใจว่า72นะลูก
ครับผม
ประมาณนั้น
นี่เห็นเป็นลางๆใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละนั่นเป็นลางๆคล้ายว่าคลุมเครือนั่นแหละคือมันไม่ชัดเท่าไหร่
อ๋อ ครับ ครับ
งั้นเราจับใส่เป็น872เนาะค่ะเนาะ
ครับ เออแล้วก็ตัดด้วย7282อย่างงี้
ถูกต้องหรอกอะไรประมาณนั้น
ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็น872เพราะว่ารู้สึกว่าตัวแรกไม่มีคู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องลูกตัวแรกมันมีคู่นะ
ครับ
ฝันเห็น8ตัวเดียวคืนแรกนั่นแหละ
ครับ หรือองค์ปู่จะให้เป็นปริศนาหรือเปล่า
นั่นแหละส่วนมากก็ให้เป็นอย่างนั้นแหละลูกส่วนมากให้เป็นปริศนาให้เราจับหาเอาเองแต่เราก็จับหากันไม่ค่อยถูกนะลูก
ครับ
งวดไปแล้วเห็นไหมเขียนให้482เราก็จับไม่ถูกเนาะ
ครับ482ก็หวิดไปแต้มหนึ่งจะได้3ตัว
นั่นแหละเขียนไอ้ตัว4ถ้ามันให้582มันก็ยังได้โต๊ดเนาะ
ครับ
เขาก็ไม่ให้มาอย่างนั้นลูก ไม่รู้จะทำยังไงนะแล้วองค์ปู่ท่านจะประทานให้
ครับ ครับ อืมครับครับผม
ขอให้ท่านประทานให้แม่นๆสักงวดเถอะ
ครับ
นั่นแหละช่วงเข้าพรรษา
ครับ
สาธุเนาะค่ะเนาะ
ไม่แน่องค์ปู่ท่านอาจจะมีกฎของท่านอยู่ก็ได้เนาะ
นั่นแหละบางครั้งก็ช่วงเข้าพรรษาท่านก็ยังอาจจะยังไม่ให้ตรงๆอะไรประมาณนั้นลูก
ครับ
แล้วเขาจำดีเนาะในช่วงเข้าพรรษาบางครั้งท่านก็อาจจะจำศีลจำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วเราก็พุ้นโชคพุ้นชะตาบ้าง
อืมครับ ครับผม
ไม่รู้ทำยังไงเนาะ
ครับ
พุ้นโชคพุ้นชะตาเผื่อจะมีโชคมีลาภเนาะ
ครับ แล้วของคนที่ถูก852เนี่ยจะมาทำพิธีวันที่14สามารถเอาแนวทางนี้แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้ไหมครับอาจารย์
ได้หรอกไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวคุยกับเขาให้นั่นแหละ
ครับ ก็คือว่า FC ลูกศิษย์ท่านนั้นเนี่ยมีโชคมีลาภก็อยากจะแบ่งโชคลาภให้กับท่านผู้ชมทางช่องด้วย
นั่นแหละ
จะได้มีโชคลาภด้วยกันนะครับ
เขาก็ยังโทรมาคุยกับอาจารย์เลยโอ้ผมก็เข้าใจอาจารย์อยู่อาจารย์ก็อยากให้ลูกศิษย์หาได้โชคได้ลาภกันทุกคนประมาณนั้น
ครับ ครับ
คุยกันแบบนั้นประมาณนั้นแหละนัดกันประมาณที่14แล้วอย่างว่า
ค่ะ
ครับผม
หรือว่าใครอยากเอาองค์ปู่พญานาคหรือว่ามีอะไรบ้างคะที่แบบว่าเอามาให้อาจารย์ปลุกเสกแล้วเสริม เรื่องโชคลาภอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีองค์ปู่พญานาคพวกองค์ท้าวเวสอะไรประมาณนี้เสริมโชคลาภประมาณนี้
อืมครับประมาณว่าเอามาปลุกเสกเอามาครอบครูเอามาแบบเสริมบารมีอย่าง
ค่ะ
ถูกต้องตรงเสริมบารมีมาปลุกเพิ่มให้มันขลังขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นแหละ
งี้ นะครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับก็
ก็ติดต่อเบอร์ท้ายคลิปเลยเนาะ
เออ
ถ้าใครอยากเอา
ครับ
พญานาคหรือว่าปู่เวสหรือว่าลูกแมวได้ไหมคะ
ได้ลูกแมวก็ได้ที่เป็นของวัตถุมงคลนะลูกทำได้หมด
อ๋อ
ค่ะ
ทุกอย่างนะลูกไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ได้ทำได้หมด
อ๋อครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนางกวักลูกมงลูกแมวอะไรประมาณนี้ก็เรียกอะไรนะผมที่มันพันๆกันก็เรียกอะไรนะ
อ๋ออันผมแม่ม้วนแม่ม้วนนางนี ที่ผมเป็นยาวๆใช่ไหมครับ
นั่นแหละที่มันพันๆกันมัน
อื มครับผม
หมดกองๆนั่นแหละประมาณนั้น
ครับครับ
เขาเรียกผมกระเต้นเหรอ
ก็ อืมน่าจะใช่หรือเปล่าครับอาจารย์ไม่แน่ใจ ครับก็มีหลายอย่างเลยเนาะ
อาจารย์ก็ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะ
ครับอาจารย์นี่ก็ปลุกเสกหลายอย่างเลยก็คือว่า
อืม
ค่ะ
ผ่านพิธีการสวดมนต์ผ่านพิธีการปลุกเสกอยู่ที่ตำหนักเนาะก็คือ
อืม ถูกต้อง
ของขลังที่อยู่ในแบบสถานที่ตรงนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องลูก
มันก็คือจะผ่านการสวดมนต์ตลอด
ถูกต้องลูก
นะครับเหมือนพวกสีผึ้งพวกอะไรที่อาจารย์ได้ปลุกเสกขึ้นมา
พวกสีพึ่งพวกน้ำมันพวกอะไรเนี่ยอาจารย์ก็ปลุกเสกตลอดทำพิธีสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
แล้วก็ปลุกเสกเพิ่ม
ครับ
อานุภาพเพิ่มบารมีให้เรื่อยๆประมาณนั้นลูก
ครับ ก็คือว่ายิ่งปลุกเสกยิ่งขลังอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้อง ยิ่งสวดเสริมยิ่งเพิ่มยิ่งปลุกเสกมันก็ยิ่งขลังขึ้นไปเรื่อยๆลูก
ครับประสิทธิภาพมันก็ยิ่งเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องนั่นแหละจิตภาพมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆลูก
อืม ครับครับโอ้ยเมื่อกี้ยังบ่นว่าร้อนอยู่เลยอาจารย์ฝนมาแล้ว
นั่นแหละเริ่มมาแล้ว
ฝนมาแล้ว
แอดมินมานี่ทีไรฝนตกตลอดเลย ทุกรอบเลย
เพราะเอ็ดมินแล้วพาฝนมา
ครับผมมาทีไรฝนตกตลอดเลยเมื่อกี้ยังบ่นว่าร้อนอยู่เลย <chuckles>
นี่หายร้อนแล้วลมโชยมาแล้วฟ้าครึ้มขึ้นมาเลย
ครับ พูดว่าตกแน่ๆแหละตอนค่ำนะตกเลย <chuckles> ครับ
อืม ตกในร้อนหลาย
เออ
เมื่อกี้
<chuckles>
ครับ
ร้อนจน
ค่ะ
ร้อนทั้งวันนั้นเห็นไหมลมแรงแล้ว
ครับ อืม
ไฟมาแล้วลูก
อืม
ครับแต่ว่าเลขที่อาจารย์เห็นก็คือ72ตัวเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
72ตัวเดียวลูกวันนี้แค่นั้นแหละช่วงนี้นะเดี๋ยวยังไงก็รอดูท้ายๆด้วยนะแต่ว่าก่อนวันใกล้ออกนะ
ครับ
ท้าย เราจะขอแนวทางจากลูกศิษย์หาที่เขามาขอก็ว่าเผื่อครูเขาจะมาบอกประทานให้อีกนะ
ครับครับผม
ประมาณนั้น นี่ก็ให้แค่นี้ไปก่อนให้เราไปเป็นแนวทางก่อนเอาไปพิจารณาดู
ครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดด้วยนะครับ
นั่นแหละ
เป็น82ก็72งี้เนาะอาจารย์ ครับแล้วก็มี82แอดมินก็ตัดให้เอา8ไปใส่กับ72เพราะว่าอาจารย์นี่ฝัน3คืน
ถูกต้องสามคืนติดหรอก
ครับ
คืนแรกคือได้เลข8ตัวเดียวคืนที่สองไม่มีเลขนั่นแหละคืนที่สามจะได้72เนี่ย
ครับ
3คืนติดกันเมื่อคืนแหละนั่นแหละ พอประมาณตี 3เราตื่นมาก็ไม่ได้จดไว้ เลย คลับคลาถ้ามา72ก็52เนี่ย
ครับ
จำได้มั่นใจอยู่52 72
อ๋อทำไม 72ก็52ใช่ไหมครับอาจารย์
อาจารย์มั่นใจว่า 72แหละชัวร์ๆครับ
อ๋อ ครับครับผมงั้นเอา52กันไว้อีกตัวหนึ่งเนาะอาจารย์
แล้วแต่ตามใจลูกนั่นแหละ
ครับไม่แน่มันอาจจะออก
แต่จะมาแล้วมา
อืม
แม่พระมาแล้วมาแล้วเพิ่มแล้ว
อืมจากแดดเปรี้ยงๆเนาะ
อืม
แอดมินมาที่ไรฝนตกทุกที่เลย
สังเกต
อืม
ใกล้จะมาแล้วเนี่ย
อืม
มาติดฝนทุกทีเลยนะ
เออ
มัน
คะ
มาทีไรติดฝนตลอดเลย
มืดแล้ว
นะครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะเอาของมาปลุกเสกกับอาจารย์ที่ตำหนักก็สามารถติดต่อเบอร์โทรได้เลยหรือไม่ก็จับ GPS มาที่ ตำบลประทัดบุได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
มาที่ตำบลพระบุเลยแล้วก็จับมาที่วัดบางพระบุก็ได้อยู่ใกล้วัดประมาณ100 เมตรมั้งตรงนี้
อืม ครับครับ
น่าจะ 100 เมตร
ครับก็คือตำหนักอาจารย์นี่อยู่ใกล้วัดประทัดบุนะครับท่านผู้ชม หรือไม่ก็โทรติดต่อเบอร์โทรอาจารย์ก่อนก็ได้เนาะเผื่ออาจารย์ไม่ว่างไม่สะดวกอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้อง เผื่อบางวันก็ไม่ว่างเผื่อบางครั้งก็ออกจากสำนักบ้างไปนั่นมานี่เนาะ
ครับ เผื่อไปธุระนู่นนี่นั่นจะได้โทรคุยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมวันที่14นะครับเดี๋ยวยังไงก็ถ้าไม่เป็นวันที่14ก็เป็น15อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
สี่ ต้อง
อาจจะได้ลงแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับเป็นเลขของลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับที่จะมาขอองค์ปู่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ค่
ครับ
ครับ
ะ
ครับครับ
เป็นแนวทางของอาจารย์นะคะเนาะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะยังไงก็ให้ท่านผู้ชมกดรอวันที่14ไว้นะคะเนาะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ